สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป๋าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่สองตายายช่วยกันทาสีรั้วนะจ๊ะ ทำไปวันละนิดวันละหน่อยนะ เออแบบนี้แหละค่อยๆทำไปอะไรที่ทำได้ก็ทำนะจ๊ะ ช่วยกันสองคนตายาย จะจะทันจะ รักคุณเป็นคนสุดท้ายคุณจะดีจะร้ายก็จะมา รักคุณแน่นอนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครเขาจะรู้ว่าคุณคือผู้ชายกะร่อน ไม่มีที่ซุกหัวนอนพาเนจรมอนมินเซตุน <laughs> สวยไหมป้าป้าเราเลือกเองสีนี้หูเหนื่อยอะเนี่ย
เขาเรียกบูสกาย
บลูสกายป้าป้ากระป๋องเท่าไหร่ป้าป้า
ก็ตรงกระป๋องละแปดร้อย
ประมาณแปดร้อยบาท อุ้ยตาย เห็นไหมโอ้สีสวยจังเลยสว่างด้วยนะ เออเห็นไหม สีสว่างเลยอ่ะ ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละหน่อยอะไรที่ทำได้ก็ทำ อืมดีนะป๊าป๊าเราเป็นวิศวกรไฟฟ้าสารพัดช่างเหมือนกันเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด นี่เห็นไหม ติดตั้งปั๊มน้ำเองได้ด้วยอืม
ทำไมไม่ติดสติ๊กเกอร์ออกอ่ะ
มีช่างไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจแงะทาทาทับไปเลยป๊าป๊า
เอา เอาอันนั้นมาแง่ดิ
ทาทับไปเลยทาทับไปเลยไม่เห็นหรอก ทาทับไปเลยได้
ทับไม่ได้หรอก
ทาต้มทาไปแล้วทาทับไปเถอะ
แกะก็แป๊บเดียว
นี่ ช่วยกัน ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะจ๊ะ นู่น เดี๋ยวเห็นป่ะมันจะหลุดมันจะลอกเนี่ย เห็นป่ะเนี่ยไอ้สีเดิมคือนี่นะนี่สีนี้แล้วมันก็ลอก หลุดลอกมา ถ้าเราก็ค่อยๆทำไปทีละหน่อยสองหน่อย เราก็เอาเกียงมาขูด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 ไปละ แล้วก็ทาทับ นี่ เดี๋ยวค่อยเก็บ รายละเอียดโหแดดเริ่มมาแล้วนะเนี่ย ไม่ชอบถ่ายอะไรที่มันมีแดด เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสีเสริมจะ drop ลงหมดเลย นะถ่ายให้ดูแค่นี้แหละจ้ะ
หัวร้อนก็
หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน วันนั้นเราก็เช็ดรั้วไปแล้วเห็นขาวจั่วล่ะ อืม ไปเลยเด้อ เดี๋ยวช่วยป้าป้าทาก่อน แค่นี้นะ